สวัสดีครับผมคลิปนี้เรามาต่อกันที่เรื่องปุ๋ยอีกสักหนึ่งวิดีโอนะครับพอดีครบรอบใส่ปุ๋ยไม้ผลที่เพิ่งปลูกได้ 2-3 เดือนนี่แหละส่วนไม้ผลที่โตแล้วก็ใส่ได้เหมือนกันใช้วิธีการเดียวกันเป็นวิธีการใส่ปุ๋ยที่ผมกล้าบอกได้เลยว่าประหยัดสุดพืชโตไวแทบไม่สูญเสียธาตุอาหารเลยนะครับวิธีการใส่ปุ๋ยแบบนี้สามารถทำได้ง่ายๆและสามารถทำได้ตลอดฤดูกาลไม่ว่าจะเป็นหน้าฝนหน้าแล้งและหน้าหนาวทำครั้งเดียว กลับมาดูอีกครั้งใบเขียวโตไวเห็นทันตาเลยนะครับเอาละทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับเริ่มจากทำอุปกรณ์ก่อนครับไปหาขวดพลาสติกมาผมใช้ขวด 1.25 ลิตรนะครับขวดเล็กกว่านี้ก็ได้นะ แล้วก็ เอาฝาออกแล้วตัดตามคลิปนี้เลยนะครับ หรือ ถ้าใครปลูกไผ่มีไผ่ลำใหญ่ก็สามารถตัดกระบอกไม้ไผ่ ให้เป็นลักษณะแบบนี้ได้เลยนะครับทำเป็นกระบอกเพื่อ เป็นที่เติมปุ๋ยนั่นเอง หรือถ้าใครมีท่อ PVC เศษ ก็ใช้ท่อ PVC ก็ได้3นิ้วหรือ2นิ้วก็ได้นะครับ เมื่อได้อุปกรณ์ครบแล้วเราก็ไปเตรียมปุ๋ยกัน ที่เห็นนี่คือปุ๋ยหมักนะครับปุ๋ยหมักในกระสอบที่ผมทำไว้น่าจะ 2-3 เดือนแล้วแหละและนี่ก็คือปุ๋ยเคมีที่ผมจะใช้เป็นหลักในคลิปนี้นะครับผมใช้ปุ๋ยเคมี1กิโล20 บาท ใส่ลงไปในถัง เสร็จแล้วก็ตักปุ๋ยหมัก เติมลงไปอีก5ส่วนนะครับ1ต่อ5นะเคมี1ปุ๋ยหมัก5ส่วน ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันครับคลิปนี้ต้องเปลี่ยนอุปกรณ์กระทันหันเพราะว่ามันผสมลำบากนะครับ เสร็จแล้วก็ไปใส่ปุ๋ยกันเลยต้นไม้ที่ผมจะใส่คือต้นไม้ที่ปลูกได้ 2-3 เดือนนะครับหรือไม่งั้นก็ต้นที่มันโตไม่ทันเขาก็จะใช้วิธีนี้นะครับก็เอากระบอกพลาสติกนี่แหละปักลงไปครับปักทางด้านทิศเหนือของต้นไม้นะครับเพราะว่าไม่ต้องการให้แสงแดดส่องผ่านเพราะว่ามันเป็นพลาสติกใสนะครับ ปักลงไปเสร็จแล้วก็ตักปุ๋ยไปใส่นิดเดียวครับการผสม1ครั้งใช้ได้20ต้นนะครับ พอใส่เสร็จก็เอาเศษใบไม้เล็กๆเนี่ยปิดไว้สักหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นพลาสติก จากนั้นก็รดน้ำทำครั้งเดียวจบเลย ที่ผมทำเนี่ยเป็นช่วงหน้าฝนด้วยนะครับเดี๋ยวก็อาศัยน้ำฝนให้ละลายปุ๋ยลงไปหรือถ้าเป็นหน้าแล้งเนี่ยเราก็รดน้ำอยู่แล้วแค่เอาน้ำมาเหยาะใส่ทุก1สัปดาห์ก็ได้นะครับกระบอกไม้ไผ่ก็เหมือนกันครับก็กวาดเศษวัชพืชรอบโคนต้นตรงจุดที่เราจะใส่ปุ๋ยออกนิดนึงเสร็จแล้วก็เอากระบอกไม้ไผ่เนี่ยปักลงไป ก็เติมปุ๋ยลงไปสักประมาณ1กำมือนะครับสักประมาณ1กำมือใส่ลงไปแล้วก็รดน้ำถ้าเป็นกระบอกที่ทึบแสงเนี่ยมันจะดีนะครับ หรือถ้าใครไม่มีก็มีท่อ PVC เศษๆที่ไม่ได้ใช้นะครับไม่ต้องไปลงทุนซื้อท่อ PVC นะเอาท่อ PVC มาปักทำแบบเดียวกันครับพยายามหลีกเลี่ยงแสงแดดไม่ควรทำทางด้านทิศตะวันออกนะครับหรือทิศใต้หรือทิศตะวันตกควรปักไว้ทางด้าน ทิศเหนือนะครับเพื่อพรางแสงนั่นเองนะครับก็เติมปุ๋ยลงไปแล้วก็รดน้ำตามปกติครับ การผสมปุ๋ยเคมี1ครั้ง กับปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยคอก1ครั้ง ก็คือ1ต่อ5 1ต่อ5ส่วนเนี่ย ผมใช้ได้20ต้นนะครับ และที่สำคัญทำครั้งเดียวเราไม่ต้องไปหว่านเพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝนด้วยการสูญเสียธาตุอาหารที่มีอยู่ในปุ๋ยหนึ่งละเกิดจากการชะล้างของน้ำฝน วิธีการนี้เราสามารถทำได้ตลอดเลยตลอดฤดูกาลนะครับเพราะว่า มันควบคุมอยู่ในกระบอกนี้นะครับ ธาตุอาหารทุกอย่าง ธาตุหลักธาตุรองนะครับ ปุ๋ยเคมีจะมี NPK มีธาตุอาหารหลัก ส่วนปุ๋ยอินทรีย์จะมีธาตุอาหารรองครบถ้วนในกระบอกเดียว หรือถ้าใครปลูกพริกนะครับใครปลูกพริกปลูกมะเขือก็สามารถทำได้ถ้าหาอุปกรณ์ได้นะ ก็เอากระบอกพลาสติกเนี่ยไปปักไว้ข้างต้นพริกนะครับแล้วก็เอาปุ๋ยใส่ครึ่งหนึ่งของไม้ผลนะครับก็คือลดอัตราลงครึ่งหนึ่งใส่นิดเดียวนะประมาณครึ่งกำมือนะครับแล้วก็รดน้ำลงไป 3 วันมาสังเกตดูใบจะเขียวผิดปกติ แล้วก็แตกยอดถอดใบ ผลดกนะครับ หรือถ้าเรามีพวกเปลือกไข่บดก็สามารถเอาใส่ลงไปได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยเคมี ใส่เฉพาะปุ๋ยอินทรีย์ก็ได้นะ ทีนี้มาฟังข้อดีและข้อเสียกันบ้างนะครับ ข้อดีก็คือ1ละประหยัด เพราะว่าปุ๋ยที่ผมใช้เนี่ยมีส่วนผสมของปุ๋ยเคมี 1 กิโลกรัม 20 บาทนะครับ ผมซื้อมากิโลละ 20 บาท แล้วก็ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักอีก 5 ส่วน อันนี้สมมุติว่ากระสอบละ 50 บาทนะ ก็คิดโดยเอง เราใส่แค่ 5 ส่วน กระสอบหนึ่งมันจะผสมได้กี่ครั้ง การผสม 1 ครั้งใช้กับต้นไม้ไม้ผลที่ผมใช้ได้ 20 ต้นนะครับ ถ้าใช้กับพวกพริกมะเขือได้ 40-50 ต้น เพราะว่าจะลดอัตราลงนะครับ 20 ต้น ทั้งหมดนี้ใช้ปุ๋ยเคมีแค่ 1 กิโลกรัม งบ 20 บาท บวกค่าปุ๋ยคอกอีก สมมุติว่ากระสอบละ 50 บาท ก็อาจจะแบ่งใช้ได้ 10 ครั้ง ก็ตกครั้งละ 5 บาทนะครับ ก็เป็น 25 บาท ต่อการผสม 1 ครั้งก็คือ 1 ต่อ 5 นะครับ ถ้าเราใช้ปุ๋ยเคมี 10 กิโลกรัม ผสมกับปุ๋ยคอกก็จะใส่ได้ 200 ต้นนะครับ ผมถึงกล้าบอกว่ามันประหยัด ข้อดีอย่างที่ 2 ก็คือพืชได้ประโยชน์สูงสุด เพราะว่าธาตุอาหารจะค่อยๆ ปลดปล่อยออกมา เพราะประจุบวกที่มีอยู่ในธาตุ NPK ที่มีอยู่ในเม็ดปุ๋ย มันถูกตรึงไว้หรือถูกจับไว้ด้วยประจุลบที่มีอยู่ในปุ๋ยอินทรีย์นั่นเอง มันจึงทำให้พืชได้รับสารอาหารอย่างเต็มที่และต่อเนื่อง โดยที่ไม่ละลายไวเกินไปนะครับ ข้อดีอย่างที่ 3 ก็คือไม่เกิดการสูญเสียนะครับ การที่เราหว่านปุ๋ยลงไป ถ้าฝนตกหนักๆ มันอาจจะถูกชะล้างภายในพริบตาเลย หายจากหน้าดินไปเลย ดีไม่ดีประจุบวกที่มีอยู่ในดินเนี่ย NPK เนี่ยมันก็จะถูกพัดพาไปด้วย เม็ดปุ๋ยก็กระจัดกระจายไป บางคนใส่ปุ๋ยตอนเย็นรอฝน พอตกค่ำฝนตกมาจริงๆ ตกหนักด้วย พัดพาปุ๋ยไปทั้งหมดเลยนะครับ ไม่เกิดประโยชน์ มีแต่หญ้าบริเวณรอบต้นไม้ที่เขียว แต่พืชก็ยังสดใสสวยงามมีการแตกยอดถอดใบ ดีใจนึกว่าเป็นเพราะใส่ปุ๋ยที่ได้เป็นเพราะไนโตรเจนที่มีอยู่ในน้ำฝนนั่นเองก็เสียเงินเสียแรงเปล่านะครับ การใส่ปุ๋ยด้วยกระบอกแบบนี้ มันจะควบคุมปริมาณธาตุอาหาร โดยอัตโนมัตินะครับ พืชก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ 100% แล้วก็มีข้อควรระวังด้วย หากบ้านไหนเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แบบเปิด ก็ควรเอาไม้ปักไว้ด้วยนะครับ กันล้มกันไก่มาเขี่ยนั่นเอง หรือถ้าหากใครสงสัยว่าแล้วพืชมันจะได้ประโยชน์ทุกส่วนหรือไม่ ผมขออธิบายให้ฟังแบบเข้าใจเลยนะครับ ก็คือรากพืชเนี่ยมันก็เหมือนปลวก ที่คอยหาอาหารส่งเลี้ยงพญาปลวก รากพืชก็เหมือนกันครับ รากที่ดูดซับสารอาหารส่วนใหญ่จะเป็นขนรากที่อยู่บริเวณปลายรากนะครับ มันจะออกจากปลายรากประมาณสัก 2 มิลลิเมตรนี่แหละ กระจายอยู่ทั่วบริเวณปลายรากและอยู่บริเวณผิวดิน ธาตุอาหารอยู่ตรงไหนก็จะแพร่กระจายไปยังขนราก บริเวณนั้นนะครับ ส่งไปเลี้ยงทุกส่วนของต้นไม้ได้เหมือนกันเลยนะครับ ก็เหมือนปลวกที่กระจายอยู่ทั่วไปต้องหาอาหารส่งเลี้ยงพญาปลวกในจุดเดียวกันนั่นเอง ด้วยเหตุนี้ผมถึงกล้าบอกได้ว่าการให้ปุ๋ยแบบนี้มันประหยัดพืชได้ประโยชน์สูงสุด และที่สำคัญไม่เกิดการสูญเสียธาตุอาหาร จากการชะล้างของน้ำฝนแน่นอน เพราะว่ามันถูกควบคุมอยู่ในกระบอกไม้ไผ่ กระบอกพลาสติก และกระบอก PVC แต่มันก็มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือ มันสิ้นเปลืองหากเราใช้ PVC หรือหากเราใช้ไม้ไผ่ที่ต้องไปหาซื้อมา เพราะขวดพลาสติกเนี่ยเราพอหาได้นะครับ อันนี้ผมแนะนำให้ทำแค่ ต้นไม้ที่เราซื้อมาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาดูแลนะครับ ถ้าใครมีสวนไผ่ก็อาจจะเสียสละไผ่สักลำ ลำไม่ต้องใหญ่มากขนาดสักท่อ 2 นิ้วก็พอได้ หรือถ้าได้ขนาดท่อ 3 นิ้วก็ดีนะครับ อันนี้ผมใช้ไม้ไผ่กิมซุง ส่วนกระบอก PVC ที่เห็นผมทำนี้คือมันเป็นเศษท่อ PVC ที่เหลือนะครับ ไม่แนะนำให้ซื้อท่อเป็นเส้น มาตัดทำแบบนี้ มันก็สิ้นเปลืองอยู่นะ หรือถ้าใครมีต้นไม้ดีๆ ปลูกพื้นที่น้อยนะครับ 5 ต้น 10 ต้นก็สามารถลงทุนได้ แต่ถ้าปลูกเป็นสวนใหญ่ก็ผมว่าใช้ขวดน่าจะดีกว่า เวลาซื้อเครื่องดื่มมากิน เวลาซื้ออะไรมากินก็เก็บขวดเปล่าไว้นะครับ เอามาทำแบบนี้เกิดประโยชน์ครับ ดีกว่าทิ้ง หรือขายเป็นของเก่า เพราะว่ามันอยู่ได้นานนะครับ ก็ลองพิจารณาดูขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันมาตลอด สวัสดีครับ